หน้านี้นะคะทุกข์มาก
สามียังอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ตอนนี้คนที่ทุกข์ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วค่ะแต่มี อยู่กับ มีสามีใหม่
โอเคจ้า
<laughs> คนเก่าเลิก
ฟาดเคราะห์ไปแล้วที่ผมพูดอย่างนี้คือจะให้มัน confirm ไง
ค่ะใช่ค่ะทุกข์มากตอนนั้น
confirm ความชัวร์บ้านเดี่ยวป่ะฮะบ้านเดี่ยวป่ะฮะ
บ้านเดี่ยวค่ะอาจารย์
บ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวนะลองดูนะมีจอดรถเสียบใต้ถุนบ้านไหม
ใช่ค่ะใช่
ด้านขวาด้านซ้ายถ้าหันหน้าเข้า
หันหน้าเข้าอยู่ด้านซ้ายค่ะ
ถูกไหมถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้หน้าบ้านเนี่ย13 องศาแล้วกันนะประมาณนะ
ใช่ค่ะอาจารย์แบบนี้เลยค่ะ
เรียกว่าเป็นทางเหนือหลังบ้านก็ต้องเป็นทางใต้นะทางไหนตะวันออกคุณว่าทางไหนตะวันออกครับทางนี้
ค่ะ ด้านซ้ายของทีวีอะค่ะ
นี่ตะวันตกเห็นไหมนะครับฉะนั้นคุณดูดีๆนะครับตอนนี้คุณนอนหน้าบ้านหรือหลังบ้านครับ
ค่ะ นอนหน้าบ้านปะบนที่จอดรถค่ะอาจารย์หน้าบ้าน
ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่าผมจะทำ9ช่องให้นะ ทำ9ช่อง9ช่องไม่ใช่มาตรงกับเสาไม่ใช่นะเราสมมุติมันขึ้นมาเฉยๆนะ ช่องที่1ช่องที่2 3 4 5 6 7จอดรถ8 9เห็นไหม
ค่ะ
ประตูเปิดช่องที่8หรือเปล่า
ประตูรถประตูบ้านใช่ไหมคะ
ประตูเข้าบ้าน
ประตูเข้าบ้านมันมีสองอันมีตรงเลข4กับตรงเลข8จะเป็นประตูใหญ่หน้าบ้านค่ะประตูเข้าบ้านใหญ่
เลข8ก็ดีอันนี้ดีนะดี
ประตูเลข8 ดีใช่ไหมคะ
นะ ดีดีใช่ใช่ถ้าเลข8ทางทิศตะวันออกเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะทางนี้ทางนี้ฝั่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
นะครับ เอาละทีนี้ห้องที่ดีนะจำไว้นะข้างบนนะ
ค่ะ
ห้องที่ดีเนี่ยห้องที่ดีนะครับก็คือช่องนะช่องที่7ที่8จอดรถนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนถ้ามี2ห้องเนี่ยเป็นห้องนอนดีมาก
อ๋อ อ๋อนั่นก็อุดรห้องที่ดีอยู่แล้ว
โอเคแล้วหัวนอนมาหน้าบ้านเลยจ้ะ
หันหัวนอนหน้าบ้านเหรอคะ
แต่ยกเว้นเดือนนี้ไม่ค่อยหลับ เย็น เนี่ยช่วงนี้คุณจะป่วยง่ายนะเจ็บหัวเจ็บกรามเจ็บอะไร ไม่สบายบ้างเจ็บคอเจ็บลิ้นอะไรเจ็บหู
ค่ะ ค่ะ
หูตึงนะ <laughs> หูอื้อบ้างนะครับ ห้องรองลงเอาว่าไงครับ
คือตอน ก็คือตอนแรกหนูหันหัวไปทางหน้าบ้านทางทิศเหนือแล้วหนูปวดหัวตลอดเลยหนูจะปวดเมื่อยตลอดจะปวดหัวทุกวันตอนนี้หนูก็เลยหันมาทางทิศใต้อะค่ะ
ใช่ใช่มัน ใช่ที่อาจารย์มดทายไง ไม่ที่อาจารย์มดทายเมื่อกี้ไงเพื่อหันหน้าบ้านช่วงนี้ไม่ค่อยดีไง
ค่ะ
ช่วงนี้จะเกณฑ์เกี่ยวกับหัวหมดเลยปวดหัวอะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันได้อีกอันนึงนะครับไปทางใต้ครับกลับไปทางใต้เลยหัวนอน
หันทางใต้ค่ะตอนนี้เพิ่งหันมาทางใต้อยู่
ดี งั้นถูกต้องจบแจ่มแจ๋วพอแล้วสองห้องนี้ก็ดีสองห้องนี้ก็ดีถ้ามีคนอื่นนอนก็นอนสองห้องนี้
ดีแล้วใช่ไหมคะ
นะ
สองห้องคือ 5กับ8
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สามหันหัวทางใต้เหมือนกันนะ
2 3หัวใต้ห้อง3มันจะเป็นห้องพระค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรล่ะก็ไม่รู้ล่ะผมคอมเมนต์ว่าประมาณเนี้ยนะว่านอนดีนะ แล้วบ้านหลังนี้นะมิถุนานะเอ้ยไม่ใช่มิถุนาพฤษภานะ
อ๋อ
พฤษภามิถุนากรกฎาเงินได้เงินเยอะ
อ๋อ
เตรียมรับได้เลยโอเคนะ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่ะสลับไป SMS บ้างนะครับ นะท่านผู้ชมครับก็ก่อน SMS มาเนี่ยต้องอธิบายก่อนรายการนี้จริงๆมุ่งเน้นในเรื่องการปรับดวงนะครับเพราะเราอยากจะแนะนำศาสตร์นะครับฮวงจุ้ยให้กับทุกครัวเรือนเลยว่ามันมีเป็น step step มันเป็นขั้นเป็นตอนมันท่านผู้ชมครับแล้วก็ถ้าสงสัยในวิชานี้พูดแล้วมันเร็วจำไม่ได้นะครับไปดู rerun นะครับใน ช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะครับได้อีกนะครับมี rerun นะครับแล้วก็มี rerun ในเว็บไซต์ของผมด้วยมดเฟิงสุย .com นะครับหรือเข้า Google เลยครับพิมพ์อ.มดเลยพร้อมทั้งมีเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมให้ตอนท้ายรายการนะครับเราสื่อสารกันได้นะครับไม่ว่า ID Line ก็ได้จับกลุ่มกันนะฮะจะมีข้อมูลพวกนี้แชร์กันตลอดเวลาเลยนะครับเอาละครับคุณปิยวดีนะครับเกิด13ตุลา2499นะครับ2499นะครับ แล้วก็13ตุลาคม นะฮะวันที่13ตุลาคม นะครับกี่โมงประมาณ5โมงเย็นนะครับ โดยประมาณ5โมงเย็น2499อ่ะรอบอย่างเงี้ยดูไว้นะครับ2499เนี่ยเพราะรอบอายุนั้นของคุณได้58ปีนี้นะปีนี้58นะครับ เอาเรียกว่า กว่าจะถึง58ปีนะครับเพราะมันเป็นวงจรที่เราจะต้องทุกข์นะครับอีกรอบปีหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นปีม้านะครับธาตุไม้เนี่ย รอบของปีลิงรอบนี้2499นั้นนะครับอายุตั้งแต่57ปีเศษมาตลอดนะครับ นะฮะตลอดไปถึง5เดือนเกิดคุณเลยนะเดือนตุลาคมเนี่ยแล้วนับต่ออีก4เดือนพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาต้นปีหน้าเลยนะอันนี้อันตรายนิดนึงเรื่องเคราะห์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสุขภาพเรื่องคู่ครองครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับดวงเราดิถีธาตุน้ำจำไว้เลยนะดิถีคุณธาตุน้ำนะครับแล้วดิถีอ่อนต้องปรับด้วยธาตุทองและธาตุน้ำนะครับปีนี้ทำนายว่าเป็นปีที่เราจะเจอปัญหาเยอะหน่อยนะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับด้วยสัมผัสพิเศษของผมแล้วก็ด้วยศาสตร์นั้น ผมเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะครับคุณต้องเข้าไปโรงเจโรงทานนะครับที่มี อาซิมอาม่ามีผู้ใหญ่นะนิสัยดีๆมีคุณธรรมเยอะๆหรือว่าสำนักปฏิบัติธรรมที่มีแม่ชีเป็นเจ้าสำนักอย่างนี้คุณต้องเข้าไปแก้ดวงแก้เคราะห์บ่อยๆนะเข้าไปเลยปฏิบัติธรรมไปโยมอุทาใช้เงินใช้ทอง ไปช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่พอสมควรอย่างนั้นคุณจะโชคดีครับและผ่านพ้นปีนี้ไปได้แล้วปีหน้าคุณก็ดีอีกนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็รายการของเรานั้นนะครับก็ถึงใกล้เวลานะครับใกล้เวลาที่จะ ปิดแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับเราพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่แล้วก็ท่านผู้ชมครับ ครับผมก็เข้าไปดูรีรันในเว็บไซต์ผมได้นะครับ www มดเฟิงสุยและเบอร์โทรศัพท์นะฮะสายตรงหมอมดเลยนะครับ 098266375 ครับนะครับเราต้องขอขอบคุณนะฮะผู้บริหารนะในเครือ MIC นะครับและผู้บริหารทุกๆคนรวมถึงทีมงานน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยรวมถึง SMS ที่ว่าเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับนะท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องร่ำลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับ 17 นาฬิกาตรงครับสวัสดีครับ